สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูน้อยอีกแล้วนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณน้อยก็ยังอยู่ในหน่วยโรงเรียนของฉันเหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเราก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะให้เด็กๆนั่งตัวตรงนะคะ เดี๋ยวคุณน้อยจะทดสอบดูว่าเด็กๆทำได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันก่อนทำกิจกรรมร่วมกันก่อนนะคะทำตามครูน้อยนะคะ จับหัว ไหล่เอว หัว ไหล่ เอว เอว ไหล่ หัว หัว ไหล่ เอว เก่งมากๆเลยนะคะทีนี้นะคะ ขอพี่มือที่แข็งแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำตามคุณครูน้อยนะคะนิ้วโป้งนะคะ เป็นกระรอกตัวที่หนึ่งนะคะ กระรอกตัวที่หนึ่ง เอ๊ะ นั่นอะไร นั่นอะไร กระรอกตัวที่สอง คนถือปืนไง คนถือปืนไง กระรอกตัวที่สาม หนีกันไหม หนีกันไหม กระรอกตัวที่สี่ ซ่อนในเงามืดเร็วๆนะจ๊ะ กระรอกตัวที่ห้า ฉันไม่กลัว ฉันไม่กลัว ปัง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  เสียงปืนดังกระรอกน้อยห้าตัววิ่งหนีไป กระรอกวิ่งหนีไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีเสียงเพราะว่านายพรานจะได้ยินนะคะเด็กๆเยี่ยมมากๆเลยนะคะทำได้ไหมคะทีนี้เจ้ากระต่ายค่ะ กระต่ายน้อยๆตัวหนึ่ง มีแมลงมาเกาะจมูก มันจึงปัด มันจึงปัด ทำได้ไหมคะ ง่ายไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณน้อยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับห้องเรียนแล้วก็ห้องน้ำนะคะห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณน้อยจะให้เด็กๆไปฟังก่อนนะคะ ว่าเดี๋ยวคุณน้อยจะให้เด็กๆฟังว่าห้องน้ำภาษาอังกฤษว่าไงบ้างนะคะเด็กๆลองฟังดูสิคะนี่รูปห้องน้ำนะคะลองฟังเสียงค่ะ
Bathroom.
ได้ยินไหมคะ
Bathroom.
ต่อไปค่ะ ห้องเรียนในห้องเรียนฟังเสียงค่ะ
Classroom.
พูดตามด้วยก็ได้นะคะ
Classroom.
ได้ยินไหมคะ มีห้องเรียน มีห้องน้ำกับห้องเรียนใช่ไหมคะ มีอยู่สองอย่างนะคะวันนี้ครูน้อยพาเด็กๆไปรู้จักคำศัพท์สองคำ คือห้องเรียน ห้องน้ำนะคะ bathroom ห้องเรียน classroom นะคะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่ครูน้อยพาเด็กๆไปดูห้องน้ำแล้วก็รู้จักคำศัพท์ ห้องน้ำกับห้องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วขอใบงานค่ะ แบบนี้นะคะ ใบงานแล้วก็ดินสอค่ะ ทีนี้นะคะใบงานของครูน้อยนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ จับคู่ภาพเห็นไหมคะ มันจะมีภาพอยู่จับคู่ภาพห้องนะคะของห้องต่างๆนะคะครูน้อยพาเด็กๆไปรู้จักกับห้องน้ำแล้วก็ห้องเรียนใช่ไหมคะ ด้านซ้ายมือของคุณครูน้อยก็จะมีรูปภาพห้องเรียนกับห้องน้ำด้านขวามือก็เหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้ครูน้อยจะให้เด็กๆนะคะ จับคู่ภาพที่เหมือนกันโดยใช้ดินสอนะคะ ลากภาพที่เหมือนกันห้องเรียนก็ต้องคู่กับห้องเรียน เด็กๆก็ต้องลากมานะคะ ลากมาแบบนี้นะคะ ห้องน้ำก็ต้องขีดลากขึ้นไปนะคะ ให้มันคู่กับห้องน้ำนะคะ หลังจากที่ลากจับคู่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงคะ ก็จะได้ภาพออกมาแบบไหนคะได้ภาพออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ถ่ายรูปคู่กับใบงานเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์ให้ครูน้อยเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวครูน้อยก็จะรอเด็กๆอยู่นะคะว่าเด็กๆจะส่งมากันเยอะหรือเปล่าให้ส่งงานมาเยอะๆนะคะครูน้อยรออยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูน้อยพาเด็กๆไปรู้จักคำศัพท์กี่คำคะสองคำ คำที่หนึ่งอะไรคะห้องน้ำ bathroom ใช่ไหมคะคำที่สอง classroom ใช่ไหมคะ มีอยู่สองคำนะคะวันนี้เด็กๆได้คำศัพท์จากคุณครูน้อยไปสองคำแล้วก็คือ ห้องเรียนห้องน้ำกับห้องเรียนใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ